อันนี้พามาชมอีกจุดหนึ่งของความร่มรื่นใน ภายในสวนโคมัตสึกาวะนะครับ อันนี้จะเห็นเป็นเรือนไม้ อันหนึ่งที่อยากให้ชมก็คือ อันนี้เป็น เรือนที่เขาปลูกดอก ที่ชื่อว่าฟูจิครับ ดอกฟูจิ นะฮะ ดอกสีม่วงเป็นพวงสี ระยะลงมาสวยงาม สวยงามนะครับ ก็เหมือนกับคล้ายๆพวงองุ่นนะฮะแต่ดูใกล้ๆไม่ใช่ครับ เป็นดอกไม้ แต่นี่เป็นหน้าเขาเลยฮะเขากำลังบานช่วงนี้ตั้งแต่ต้นเดือน เมษานะฮะ ฟูจิก็กำลังบานลงมานะฮะถ้าใครรู้จัก การ์ตูนญี่ปุ่นนะฮะที่ชื่อดาบฆ่าวิญญาณ นะฮะซึ่งกำลังเป็นที่โด่งดังตอนนี้นะฮะถามเด็กๆก็จะรู้จัก ดอกฟูจินะฮะ ที่บ้านของ เจ้าสำนักดาบ นะฮะ เขาก็จะปลูกดอกฟูจิไว้เยอะมากเลยฮะ ทำไมถึงปลูกดอกฟูจิเขาบอกว่า ดอกฟูจิเนี่ยก็เป็นเครื่องราง สำหรับกันปีศาจนะฮะ พวกบรรดาปีศาจที่ทรงพลังทั้งหลายก็จะกลัว ดอกฟูจิอันนี้ นะฮะ ก็ ดูอีกด้านหนึ่งก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีตำนานแฝงนิดหนึ่งนะครับ ต้องใครยังไม่รู้จักดาบฆ่าวิญญาณนะต้องไปหามาดูสนุกสนานมากเป็นเรื่องของ เด็กหนุ่มที่ชื่อทันจิโร่นะครับ ซึ่งมีความรักครอบครัวมาก แต่ว่าครอบครัวโดนปีศาจนะฮะ ฆ่าตายหมด แล้วน้องสาวคนหนึ่งก็ถูก ปีศาจกัด แล้วก็เป็นมนุษย์ครึ่งปีศาจนะฮะ ต้องถ้าเกิดช่วงที่หิวเลือดก็จะมีเขี้ยวออกมาคล้ายๆดราคิล่าและจะไล่กัดคนแต่ด้วยความที่เป็นคนดีนะก็พยายามอดกลั้น นะฮะไม่กัดคนไม่ดูดเลือดคน แล้วก็เอาก้านไม้ไผ่เนี่ยมา แนบอยู่ที่ปากนะฮะเพื่อกัด ก้านไม้ไผ่แทนที่จะไปกัดคอหอยคน นะครับ ก็อันนี้เพลิน เป็นตำนานที่เกี่ยวข้องกับ ดอกฟูจิ นะครับ และเดี๋ยวเรา ค่อยมาว่ากันต่อนะครับ ก็พักสายตาอยู่ตรงนี้ก่อนที่สวนโคมัตสึกาวะนะครับ